วันนี้นะครับ ปกติอ่ะผมจะกินเป็นกาแฟส้มนะครับ แล้วก็วันนี้พอดีที่สวนของเรามีตัว เสาวรสนะครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนจากกาแฟส้มเป็นกาแฟเสาวรสนะครับ ไปเก็บเสาวรสกันเลย ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องเลือกลูกที่มันแบบ
ต้นเสาวรส
สุกๆแล้วอะแต่ว่าน้องบอกว่า อาจจะอยากจะให้แบบได้รสเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ อันนี้เราก็จะแบบหามๆนิดนึงมีสีเหลืองอมเขียวอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยเสาวรสจากสวนครูกุ้งกับมิกกาแฟที่ Barlap Somko เดี๋ยวรสชาติจะออกมาเป็นยังไง รูปลักษณ์จะเป็นยังไง ติดตามครับ ติดแล้ว กินหน่อย
กินเก่งก็จริง เปรี้ยวอย่างเดียว
เฮ้ยพี่ว่าโอเค ไม่เปรี้ยวอย่างเดียวหรอก เฮ้ย
แล้วก็อันนี้ออก
ยอดเอาออก วางไว้ตรงนี้
มากระลองหมุน
แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไร ครับ ปึ๊บ นั่นหรอ พาม โอเค
สวยเนาะ
เป็นพอพี่หมุนๆนะ ปุ๊บ นี่สิ
โอเคจ้ะ
ได้ไหม แล้วก็ทำอย่างนั้นไอ้นี่ โอเค พี่ต้องเทไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ
อืม
ปิดแก้วหน่อย
ปึ๊บ อย่างนี้เหรอ ได้
ไข่มุกเหรอ
นี่เป็น เมล็ด เสาวรส แล้วก็อันนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่องศาต้องได้ด้วยนะฮะ
จ้า
พาม เรียบร้อยครับ กาแฟเสาวรส โอเคและนี่ก็คือ ผลสำเร็จนะครับว่า มันเป็นกาแฟมิกกับเสาวรสแต่รสชาติยังไง มาชิม เฮ้ย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อย คือมันเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบ ลองชิมมันเปรี้ยวแบบพี่ว่ามันเปรี้ยวแบบกลมๆอ่ะ กลมกล่อมแต่เปรี้ยวแหละแต่ว่ากลมกล่อมกว่าเป็นมะนาวอ่ะ ใช่ป่ะมันมีหวานนิดๆอ่ะ ตากล้องเดี๋ยวค่อยชิมเนี่ย